ดวงเมืองราศีมังกรคือราศีแห่งอำนาจ และจะเกื้อหนุนให้รุ่งเรืองต่อไปอีก 5 ราศี คนราศีมังกรอุปนิสัยเบื้องลึก และลักษณะราศีมังกร ราศีมังกรเป็นคนที่มีท่วงท่าเคร่งขรึม สีหน้าออกจะอมทุกข์เล็กน้อย ค่อนข้างเจ้าระเบียบ บางครั้งอาจจะดุดันไปบ้าง เป็นเพราะราศีมังกรจริงจังกับชีวิตเป็นอย่างมาก มักชอบใส่ใจกับผู้คนรอบข้าง ไม่มากนัก แต่ใช่ว่าจะสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับผู้อื่น ถ้าไม่สนิทสนมมักคุ้นจริงๆ บางครั้ง ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวเลย ถือเป็นคนที่ มองเป็นคนดุ แต่เป็นคนที่มีกรอบกั้นความสัมพันธ์อยู่พอตัว แต่ถ้ารู้จักคำว่าเขาเป็นราศีนี้ ถือเป็นราศีที่บางครั้งก็มีอารมณ์ขัน และก็สนุกสนาน นอกจากนี้ราศีนี้ยังชอบวางแผน เจ้าความคิด จนบางครั้งกลายเป็นราศีคิดมากจนเกินไป วิตกกังวลไปก่อน ทำอะไรมักคิดซ้ำซ้อนก่อนเสมอ ชอบที่จะบงการชีวิตคนอื่น เป็นนักปกครองที่ดี อีกทั้งไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นัก มีความอดทนสูง มีความสามารถในการบากบั่นกับอุปสรรคปัญหาจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ค่อนข้างเป็นราศีคนหัวโบราณ และมักจะอนุรักษ์นิยมมากกว่าจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนของชาวราศีนี้ เป็นราศีต้นธาตุดิน หรือเป็นแม่ธาตุดิน ลักษณะเป็นดินที่แข็งก้อนใหญ่ ยากที่จะผ่านอะไรไปได้ง่ายๆ ช่วงชีวิตของชาวราศีมังกรจึงต้องสมบุกสมบันไม่น้อย ถือเป็นราศีที่ต้องเผชิญกับวิบากกรรม และปัญหาต่างๆมากมาย จึงจะพบกับความสำเร็จในบั้นปลาย แต่ต้องมีผู้ชี้นำก่อน ราศีมังกรเป็นผู้ครอบครองเรือนภพที่10ของลัคนาโลก ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะ ซึ่งหมายถึงหน้าที่การงาน การกระทำ และผู้ร่วมงาน ดังนั้นชาวราศีนี้จึงเป็นคนที่เห็นหน้าที่การงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หน้าที่การงานที่ต้องแบกภาระต่อสิ่งต่างๆจึงทำให้ชาวราศีมังกร จะต้องทำงานหนักอย่างเหน็ดเหนื่อย มักจะค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปตามลำดับ ต้องเผชิญกับปัญหาที่เล็กที่สุด ไปหาใหญ่ที่สุดในชีวิต ทำอะไรมักไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆจะต้องเหนื่อยยากลำบากกาย ทำอะไรซ้ำๆจนเป็นความเคยชิน ซึ่งเป็นสิ่งหล่อหลอมของราศีมังกรให้มีจิตใจเข้มแข็งและเป็นร่มไม้ใหญ่ให้กับครอบครัวญาติพี่น้อง ในที่สุด ชาวราศีมังกรมักจะทำอะไรดูเชื่องช้าไม่ค่อยจะยอมที่จะปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นสักเท่าไหร่นัก มักจะยึดติดกับประเพณี วัฒนธรรมเดิมๆ หรือ ปฏิบัติสืบทอดกันมาอีกทั้งยังเป็นคนเจ้าแผนการเจ้าความคิดแต่กลับไม่ยอมทำตามที่ตนเองคิดหรือวางแผนไว้ มักจะวิตกกังวลไปก่อน ก่อนลงมือทำเสมอรวมถึงคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างมากดังนั้นการที่จะได้เป็นเพื่อนกับชาวราศีมังกรนี้ค่อนข้างยากมากด้วยเหตุที่เป็นคนพิถีพิถันในการเลือกคบคนและเป็นคนชอบสันโดษบางครั้ง เมื่อราศีมังกรสัมพันธ์กับราศีธนูราศีธนูเป็นราศีที่9ของจักรราศีจัดว่า เป็นภพสุภะของลัคนาโลกหมายถึงความสำเร็จใน ชีวิตในที่สุด ราศีนี้ถูกควบคุมด้วยดาวพฤหัสหรือราชาแห่งเทพ ราศีธนูเป็นราศีที่จะทำให้ราศีมังกรอ่อนโยนขึ้น จะเข้าใจในชีวิตมากขึ้นและปรับตัวได้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ในที่สุด ราศีมังกร มีดาวพฤหัสเป็นราชาอยู่ ราศีเมษมักจะส่งเสริมลูกหลานเป็น โดยต่อเนื่องอย่างดี สุภะคือต่างประเทศ อุตตะ อยู่ในราศี มังกร ดาวพฤหัส มีดาวอาทิตย์ ตำแหน่งเป็นมหาจักร รวมถึงดาวราหูทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ คนราศีมังกรเมื่อดูดาวจรมีดาวที่น่าจับตามองคือช่วงอุปสรรคคือช่วงปีคาดอายุ คือราหูทับจันทร์เมื่อเข้าวันที่ 4 สิงหา 2559 ถึงต้นปี 2562 ช่วงนี้จะต้องระวัง ที่ต้องอดทนสูงระวังเหตุที่เกิดจากญาติพี่น้องและคู่ครองรวมถึงธุรกิจการเงิน เพราะดาวอาทิตย์ ถูกทำลาย คนราศีมังกรช่วงเสริมดวงที่ดีที่สุด คือเป็นช่วงที่เป็นมงคลที่สุดในชีวิต คือวันที่1 ธันวาคม 2559 เป็นต้นไป หรือเริ่มวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเข้าราศีกัน ช่วงเสริมหน้าที่การงานของราศีมังกร ช่วงการทำพิธีเสริมดวงตั้งแต่วันที่1 ธันวาคม 2559 เพื่อบารมีของตนเองเป็นฤกษ์ยามที่ดีของคนที่มีอำนาจ และจะได้ป้องกันอุบัติเหตุเพศภัย เรื่องสุขภาพของตนเองตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเอง รวมถึงพ่อแม่ลูกหลานอีกด้วย ที่สำคัญคือ อุปสรรคที่ว่านี้จะเกิดในช่วงกันยา 2561 ถึง 2562 โดยประมาณ และกันยา 2565 ถึง 2566 โดยประมาณ ต้องระวังตัวสูง คนราศีมังกรที่มีดาวพฤหัสสัมพันธ์เป็นราศีโชคดีที่มีลูกหลานผู้สืบสกุลที่ดี ที่จะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ถือเป็นอนาคตที่ดีของวงตระกูลต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด ดูจากดาวเลข 5 คือดาวพฤหัส คือดาวคุณธรรม ดาวผู้มีความรู้มีความสามารถสูง